สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Tree Palium และก่อนจะรับชมคลิปนั้น ฝากช่วยกันกดไลค์ช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ ช่องจะได้เปิดการมองเห็น ถ้ากดแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องMalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด ในโลกอนาคต ฝรั่งเศสยุคดิสโทเปีย นั้นมีพลเมืองเพียง 20% เท่านั้น ที่มีงานและเข้าถึงทรัพยากรได้ เพราะเหตุนี้ประชากรที่เหลือจึงเริ่มก่อจลาจล และสร้างความวุ่นวาย นั่นจึงทำให้พวกเขาทั้งหมด ถูกรัฐบาลในประเทศอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ผ่านมาถึง 30 ปีแล้ว ตอนนี้เหล่าคนว่างงานก็เลยอาศัยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าโซน การแบ่งแยกถูกกั้นด้วยกำแพงขนาดใหญ่ แบ่งโซนคนรวยกับคนจนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งคนในโซนต้องทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ และความอดอยาก เนื่องจากไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ ในขณะที่ผู้คนอีกฟากของกำแพง มีทรัพยากรให้ใช้อย่างไม่จำกัด ทางด้านของชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่ารูเบน เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวในอีกฝั่ง ที่อุดมสมบูรณ์อย่างมีความสุข ซึ่งรูเบนและภรรยาที่ชื่อว่าทาอิสทำงานอยู่ในอควาวิลเป็นบริษัทผลิตน้ำเพียงแห่งเดียวในเมือง และนอกจากนี้ไซลัสพ่อผู้ฉลาดหลักแหลมและเห็นแก่ตัวของเขา ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทเดียวกัน พวกเขามีหน้าที่จ่ายน้ำไปยังคนในโซน เดือนละ 1-2 ครั้งเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เพียงพอต่อจำนวนความต้องการ ดังนั้นชาวโซนส่วนใหญ่จึงหันหน้าไปพึ่งยาเสพติด เพื่อดับความกระหายและความเจ็บปวด ในวันหนึ่ง ชาวโซนมารวมตัวกันที่กำแพง เพราะนายกนายกนาเดียได้เดินทางมาเยี่ยมฝั่งโซนเป็นครั้งแรก เนื่องจาก 13 เดือนที่แล้ว กบฏในโซนได้ลักพาตัวมอริตี้สามีของนายกเดีย เพื่อประท้วงต่อความไม่เท่าเทียมของรัฐบาล ซึ่งนายกนาเดียก็ได้ขอให้ปล่อยตัวสามีของเธอ เพื่อแลกกับข้อเสนอที่ว่าจะให้โอกาสคนในโซนได้เข้าไปทำงานในเมือง ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า งานสมานฉันท์หลังจากคำประกาศของนายกสาว ชาวสวนทุกคนก็ต่างร้องโฮดีใจ เพราะพวกเขาจะได้ยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ผิดกับชาวเมืองที่เริ่มวิตกกังวล เนื่องจากพวกเขาตัดขาดกับชาวโซนมานานถึง 30 ปี ทำให้ชาวเมืองส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงลบ และเกลียดชังพวกคนจน ทางด้านของนายกเดีย หลังจากสามีได้รับการปล่อยตัว เธอก็ได้เปิดเผยว่าตัวเธอเองก็ไม่ชอบชาวโซนพอๆกับพลเมืองของเธอ แต่ที่เธอต้องยื่นข้อเสนอแบบนั้นก็เพื่อที่จะช่วยสามี เนื่องจากสามีของเธอเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน การหายตัวไปของเขาทำให้ธนาคารโลกคว่ำบาตรรัฐบาลของเธอ กลับมาที่ชาวโซน พวกเขากำลังต่อคิวเข้าสัมภาษณ์งาน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่มีชื่อว่าอีเชีย และเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อว่าลาคัมการสัมภาษณ์ผ่านไปอย่างเข้มข้นสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะถูกคัดออกทันที ในขณะเดียวกันรูเบนก็พบว่าหัวหน้าของเขาเสียชีวิต แต่แทนที่เขาจะรู้สึกเศร้า เขากลับรู้สึกยินดี เพราะเขารอคอยที่จะเสียตำแหน่งนี้อยู่นานแล้ว ทางด้านของบ้านพักนายกจีน หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย เขากำลังสอบปากคำมอเรนตี เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าเขาถูกทรมานเพื่อสืบข่าว แต่มอเรนตีก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เปิดเผยความลับของรัฐบาลกับพวกกบฏ นาเดียจึงให้สามีกลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานอีกครั้ง กลับไปที่อควาลิส ทาอิส ภรรยาของรูเบน เธอได้แอบมีความสัมพันธ์กับฮัน เพื่อนร่วมงานคนสนิทของเธอ ทั้งสองสมรู้ร่วมคิดที่จะขโมยข้อมูลทางธุรกิจของอควาวิสเพื่อแลกกับเงินจำนวนก้อนโต แต่อย่างไรก็ตามแล้ว ความพยายามของพวกเขากลับต้องล้มเหลว เมื่อทางทาอิสไม่สามารถเข้าใกล้ห้องทำงานของพ่อตาของเธอได้เลย และยิ่งไปกว่านั้น ทางการก็เริ่มสงสัยแล้วว่าฮันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย ต่อมารูเบนก็ได้เล่าให้ภรรยาของเขาฟังอย่างน่าตื่นเต้นว่าเขาจะลงสมัครตำแหน่งหัวหน้า เพื่อที่เขาจะได้ส่งลูกสาวที่ชื่อว่าเมลลี่เข้าเรียนที่โฟนิกอะคาเดมี่ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนยอดนิยมสำหรับเด็กที่มีความสามารถ เพราะถ้าหากเมลลี่ยังเรียนในโรงเรียนปกติ อนาคตของเธอก็จะไม่ได้ทำงาน และถูกเนรเทศออกไปอยู่ในโซน ถึงแม้ว่ารูเบนจะตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวถึงขนาดนี้ ทว่าทาอิสกลับไม่สนใจ และไม่ช่วยเขาให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แถมยังพูดจารุนแรงถึงลูกสาวตัวน้อยอีกด้วย เมื่อไม่ได้รับการสนับสนุนจากภรรยา รูเบนก็เลยหันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ ในเช้าวันต่อมา ฮันก็แอบมาพบกับจีน เนื่องจากว่าทั้งคู่แอบร่วมมือกัน หาเรื่องสกปรกในอควาวิลและสมรู้ร่วมคิดกับพวกกบฏ ฮันก็เลยหลอกใช้ทาอิสให้ขโมยข้อมูลสำคัญมาจากไซรัสซึ่งก็เป็นพ่อตาของเธอ ในเช้าวันต่อมา ชาวโซนหลายร้อยคนถูกส่งเข้าเมืองเพื่อเริ่มงานวันแรก ซึ่งอีเซียก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็นแม่บ้านของครอบครัวรูเบน และทันทีที่รูเบนพบกับหน้าอีเซียครั้งแรก เขาถึงกับต้องตกตะลึง เพราะอีเซียนั้นมีหน้าตาเหมือนกับภรรยาของเขา จนเขาแยกไม่ออก ในเย็นวันนั้นหลังจากที่ทาอิสออกไปทำงาน เธอก็ถูกสอบปากคำทันที เนื่องจากทุกคนรู้ว่า เธอกับฮันนั้นแอบมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆซึ่งตัวฮันเองก็เพิ่งจะถูกจับได้ว่าเป็นกบฏฮาอิสก็เลยโดนหางเลขไปด้วยนั่นก็เลยทำให้รูเบนที่จะไปปาร์ตี้ไม่สามารถติดต่อกับภรรยาได้เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาก็เลยตัดสินใจใช้อีเซียปลอมเป็นภรรยาแล้วควงเธอไปงานปาร์ตี้ณงานปาร์ตี้ที่มีแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงมันก็ทำให้อีเซียนั้นประหม่าจนพ่อของรูเบนนั้นต้องเข้ามาช่วยทำให้รูเบนกับภรรยาปลอมๆของเขาสร้างความประทับใจให้กับ CEO ของอควาวิลได้ในขณะเดียวกันหลังจากได้รับการปล่อยตัวทาอิสก็ไปหาจีนเพื่อบอกว่าเธอทำงานไม่สำเร็จจีนที่ได้ฟังก็ไม่พอใจจึงพาทาอิสออกไปยังนอกโซนโดยมีผู้ร่วมกระบวนการที่ชื่อว่าบอริสมารอต้อนรับทั้งคู่และในวันเดียวกันนั้นฮันก็ถูกเปิดโปงและถูกย้ายไปยังโซนด้วยเช่นกันหลังจากที่ทาอิสติดต่อไม่ได้รูเบนก็ขอให้อีเซียรับบทเป็นภรรยาของเขาอีกครั้งซึ่งในตอนแรกเธอก็ปฏิเสธเพราะกลัวจะถูกจับได้แต่พอรูเบนเสนอเงินค่าจ้างให้เป็นจำนวนมากเธอก็เลยยอมตกลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักและเพราะเหตุนี้รูเบนจึงสอนงานให้อีเซียแล้วส่งเธอไปทำหน้าที่แทนทาอิสในขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวว่าคนงานจากโซน 22 ถูกชาวเมืองทำร้ายซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้นายกเดียกังวลใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามันส่อให้เห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างดังนั้นเธอก็เลยแต่งตั้งลาคัมมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษของมอเดนตีเพื่อที่ตัวเขาจะได้ช่วยทำโครงงานสานสัมพันธ์ให้สำเร็จนั่นก็เลยทำให้ลาคัมรู้สึกตื่นเต้นกับตำแหน่งใหม่ของตัวเองเพราะความฝันเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือทำให้คนทั้งสองฝั่งรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ทว่ามอร์ตี้ก็กลับมองตรงกันข้ามเพราะว่าเขาเกลียดคนจนเขาใส่เนื่องจากเขาแค้นฝังใจเพราะเคยถูกพวกกบฏทรมานเขาจึงเตือนให้ลาคัมรักษาระยะห่างจากเขาเอาไว้เพราะเขาไม่อยากใกล้ชิดและไม่อยากยุ่งเกี่ยวข้องกับชาวโซนทางด้านของโนอาลูกชายเพียงคนเดียวของอีเซียก็ได้เจอกับนิตยสารเก่าเมื่อ 13 ปีก่อนที่มีข่าวโด่งดังเกี่ยวกับผู้หญิงสาวที่โชคดีที่ถูกลอตเตอรี่ในปีนั้นนั่นก็เลยทำให้โนอารู้ว่าอีเซียโกหกเขามาตลอดว่าพ่อถูกลอตเตอรี่แล้วหอบเงินหนีไปตั้งหลักที่เมืองอื่นด้วยความเสียใจมันก็เลยทำให้โนอาเดินเที่ยวเตร่ไปทั่วจนเขาไปบังเอิญเจอกับหัวขโมยที่ชื่อว่าวารีด้วยวัยของทั้งคู่แล้วมันก็ทำให้พวกเขาเข้าใจกันอย่างรวดเร็วและวารีก็ชวนโนอาไปเสพที่บ้านของเธอในขณะเดียวกันทาอิสก็เพิ่งรู้ตัวว่าถูกฮันหลอกใช้ซึ่งในระหว่างนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็ได้พาผู้สมรู้ร่วมคิดอีก3คนเข้ามาด้วยและหนึ่งในนั้นก็คืออีเซียจีนที่ได้เห็นก็ตกใจที่เห็นอีเซียเพราะเขาแยกไม่ออกว่าคนไหนตัวจริงตัวปลอมเธอก็เลยส่งทาอิสตัวจริงไปที่โซนแล้วติดต่อไปหาบอริสเพื่อขอให้เขาติดต่อหาอีเซียแล้วใช้เธอขโมยความลับจากอควาวิลเมื่ออีเซียกลับมาที่โซนเธอก็พบว่าลูกชายของเธอหายตัวไป ซึ่งในระหว่างที่กำลังตามหาลูกชายอยู่นั่นเอง บอริสก็ได้ติดต่อมา แล้วเปิดเผยว่าที่แท้จริงแล้ว เขาเป็นพ่อแท้ๆของโนอาหรือก็คือสามีของอีเซียนั่นเอง ชื่อเก่าของเขาก็คืออีธาน เนื่องจากเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกบฏ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องละทิ้งครอบครัว แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นบอริส เพื่อลบล้างตัวตนของตัวเอง และที่เขาต้องกลับมาก็เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเธอ แต่ทว่าทันทีที่อีเซียได้ฟัง เธอก็ไม่พอใจและปฏิเสธ ที่จะให้ความร่วมมือกับเขา ในขณะเดียวกันโนอาที่เสพยาเกินขนาดก็เกิดอาการชัก หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยบำบัดโนอาจนอาการของเขาเริ่มกลับมาดี หลังจากที่โนอาเข้านอน เอเชียก็เล่าให้ครูโรบินสันฟังว่า เธอจะลาออกจากงาน แล้วพาลูกมุ่งหน้าลงใต้แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเอเชียกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าอีธานบุกเข้ามาค้นบ้าน แล้วขโมยเงินเก็บทั้งชีวิตของเธอไป เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เอเชียก็เลยยอมตกลงร่วมมือกับพวกกบฏในที่สุด ในขณะเดียวกัน หันที่เห็นว่าไทอิสนั้นสภาพร่างกายย่ำแย่ เพราะไม่ได้ดื่มน้ำมาถึง2วันเต็ม เขาก็พยายามจะให้น้ำกับเธอ แต่อีธานนั้นก็ปฏิเสธ เพราะเขาต้องการทรมานเธอ เมื่อรู้ว่ายังไงอีธานก็ไม่ยอม เขาจึงตัดสินใจจบชีวิตของไทอิสผู้น่าสงสาร เพื่อให้เธอหลุดพ้นจากความทรมาน ในวันเดียวกันนั้น รูเบนก็เข้ามาสัมภาษณ์ เพื่อเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าของอควาวิส ในขณะเดียวกัน เอเชียก็เริ่มทำหน้าที่ของไทอิสได้ดีขึ้น และเมื่อมีโอกาส เธอก็แอบเข้าไปในห้องทำงานของไซลัส ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็บังเอิญเจอกับบัสชาโลม ซึ่งเป็น CEO ของอควาวิล โดยในตอนนั้น เขาได้หลอกล่อให้เธอเข้ามาทำงานที่ห้อง แล้วลวนลามเธอเพื่อแลกกับการเลื่อนตำแหน่งของรูเบน ส่วนทางด้านโนอากับวารี ก็แอบเข้าไปในเมืองผ่านอุโมงค์ลับ ทว่าเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่พบซะก่อน วารีก็เลยซิ่งหนีกลับไปที่โซน ส่วนโนอาก็วิ่งเข้าไปในเมือง แล้วมุ่งหน้าไปยังบ้านของรูเบน ตัดภาพไปที่อีเซียกับรูเบน หลังจากเลิกงานระหว่างทางกลับบ้าน อีเซียก็เล่าให้รูเบนฟังว่า วันนี้เธอถูก CEO ลวนลาม เพื่อเลื่อนตำแหน่งให้กับเขา ซึ่งรูเบนก็ไม่ได้รู้สึกตกใจเลย เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่ภรรยาจะต้องยอมสละศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อสามี คำตอบของรูเบนนั้นก็ทำให้อีเซียไม่พอใจ เพราะมันค่อนข้างเห็นแก่ตัว แต่พอกลับมาถึงบ้านอีเซียก็ต้องตกใจ เมื่อเจอกับโนอาที่รออยู่ในบ้าน และเพื่อความปลอดภัยของลูกชาย อีเซียก็เลยขอให้รูเบนพาโนอาไปส่งที่โซน ซึ่งในระหว่างนั้นเอง รูเบนก็ขอโทษอีเซียสำหรับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น และก็ได้เปิดเผยว่าที่เขาต้องการเลื่อนขั้นก็เพราะอยากให้ลูกสาวได้เรียนในโรงเรียนชั้นนำ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อมาถึงเขตโซน อีเซียก็พาลูกกลับมาที่บ้าน และจากสิ่งที่โนอาได้เห็นและได้ยินมา มันก็ทำให้เขาคิดว่าแม่ของเขานั้นขายตัวให้กับคนรวย ซึ่งทันทีที่ประโยคนั้นหลุดออกมาจากปากของโนอา อีเซียก็ตบเพี้ยเข้าที่หน้าลูกชายเป็นการเตือนสติ และเมื่อเหตุการณ์มันบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้ว โนอาก็เลยเปิดใจพูดกับแม่ว่าทำไมแม่ถึงโกหกเขาเรื่องพ่อ เอเชียก็เลยตัดสินใจเล่าความจริงให้กับลูกชายฟังว่าพ่อของเขานั้นเป็นพวกกบฏทั้งฝั่งของมอเรนตี้ที่ประกาศออกทีวีถึงความเกลียดชังที่มีต่อพวกคนจนและเขาก็ได้พูดจาปลุกปั้นให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนจนกับคนรวยซึ่งนั่นก็ทำให้นายกนาเดียตกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คิดว่าสามีจะกล้าทำเรื่องที่น่าขายหน้าแบบนี้เธอก็เลยหันหน้าไปปรึกษาพ่อของตัวเองที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและกำแพงแห่งนี้ก็ถูกสร้างขึ้นในสมัยที่เขายังคงดำรงตำแหน่งและถึงแม้ว่ามันจะมีมาจนถึงปัจจุบันนายกเดียก็รู้ว่ากำแพงนั้นคือความผิดพลาดทว่าพ่อของเธอก็กลับยืนยันว่ากำแพงนั้นเป็นทางออกทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตัดภาพมาที่อควาวิลคู่แข่งของรูเบนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับทาอิสตัวปลอมและเขาก็จะใช้มันแบล็กเมล์รูเบนเพื่อที่จะกำจัดคู่แข่งซึ่งนั่นก็ทำให้รูเบนไม่มีทางเลือกเลยต้องเผลอมือพลั้งฆ่าคนตายหลังจากกลับบ้านรูเบนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับอีเซียฟังซึ่งหลังจากที่เธอฟังเธอก็รู้สึกเห็นใจเขาเป็นอย่างมากเธอก็เลยจัดการสเวกเก็ตกับเขาไปหนึ่งดอกเพื่อให้เขาลืมความโศกเศร้าตัดภาพไปที่โซนแกนนำกลุ่มกบฏได้แสดงตัวตนในที่สุดซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณครูโรบินสันนั่นเองซึ่งเขาเป็นคนวางแผนและอยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดและเพื่อให้แผนการของเขาสำเร็จอีเซียจะต้องขโมยความลับจากอควาวิลมาให้ได้หลายวันต่อมานายธนาคารโลกก็มาเยี่ยมนายกเดียและร่วมประชุมในการอนุมัติเงินสนับสนุนของรัฐบาลแต่อย่างไรก็ตามนายธนาคารกลับบอกกับเธอว่าประชาคมระหว่างประเทศกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับการสนับสนุนของรัฐบาลเนื่องจากมอเรนตี้ยังคงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานซึ่งเขาก็ได้ยุยงและก่อให้เกิดความขัดแย้งนั่นก็เลยทำให้นาเดียตัดสินใจถอดสามีออกจากตำแหน่งแล้วให้ลาคัมขึ้นมาแทนที่เพราะลาคัมคือคนที่มาจากฝั่งโซนนั่นก็เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวเมืองกับชาวโซนนั้นมีสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเมื่อทุกอย่างเป็นที่พึงพอใจของนายธนาคารเขาก็เลยยอมปล่อยเงินทุนให้กับรัฐบาลทางด้านของอควาวิลรูเบนที่กำลังเข้าสัมภาษณ์ตำแหน่งหัวหน้าเป็นครั้งสุดท้ายเขาก็ได้ใช้หลักฐานเท็จใส่ร้ายผู้สมัครคนอื่นจนทำให้ถูกตัดชื่อออกในขณะเดียวกันอีเซียก็หาทางเข้าไปในห้องทำงานของไซรัสและดึงข้อมูลความลับออกมาได้สำเร็จแต่ก่อนที่เธอจะได้ออกไปเธอก็ถูกไซรัสจับได้ซะก่อนในระหว่างที่เขาพยายามจะแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าอีเซียคือคนทรยศรูเบนก็เข้ามาช่วยเธอและพาเธอออกจากอควาวิลแต่ว่าในระหว่างนั้นอีเซียก็ดันเผลอทำชิปข้อมูลหล่นโดยไม่รู้ตัวต่อมาไซรัสก็บอกให้ลูกชายกำจัดอีเซียทิ้งซะทว่ารูเบนก็ปฏิเสธและตัดสินใจจะปล่อยเธอไปในระหว่างที่อีเซียกำลังจะหนีไปที่โซนคนของไซรัสก็ตามมาจับไว้หลังจากนั้นเธอก็ถูกจับไปสอบปากคำจนกระทั่งไซรัสได้รู้ว่ามีคนส่งเธอมาขโมยข้อมูลเขาก็เลยใช้โอกาสนี้ส่งอีเซียไปเป็นตัวล่อเพื่อที่จะล่อจับพวกกบฏซึ่งทันทีที่จีนปรากฏตัวขึ้น คนของไซรัสก็ได้จับตัวเธอเอาไว้ ในขณะเดียวกันลาคัมก็ได้รับคำสั่งให้มาพบกับมอเรนตี้ที่บ้าน ซึ่งทันทีที่เข้ามาถึงก็พบว่ามอเรนตี้นั้นเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำและทันใดนั่นเองโซอีลูกสาวของนาเดียก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและยิงลาคัมจนตาย ซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มันก็เป็นแผนการของนาเดียหลังจากการตายของสามีและลาคัม นาเดียก็มาแถลงการกับประชาชนว่าสามีของเธอถูกฆาตกรรมโดยลาคัม และลาคัมก็ถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตขณะหลบหนี เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอก็เริ่มใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นข้ออ้างยกเลิกโปรแกรมงานสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้คนจนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกคนรวยอีก และการประกาศสงครามกับคนจน เพื่อต่อต้านพวกกบฏ ในขณะเดียวกันจีนที่ทรยศต่อรัฐบาลก็ถูกกำจัด ส่วนอีเซียนั้นยังคงถูกคุมขัง ในเวลาต่อมา CEO ของ Aquaview จึงเลื่อนตำแหน่งให้กับรูเบนเพื่อเป็นการตอบแทนที่ไซรัสหยุดการรั่วไหลของข้อมูลเอาไว้ได้ ตัดภาพไปที่ฝั่งเซิร์นตอนนี้ข่าวมาถึงหูพวกกบฏแล้วว่าจีนและเอเชียถูกจับได้ ซึ่งพวกเขาก็ลงความเห็นกันว่าจะไม่ให้การช่วยเหลือ เนื่องจากต้องรักษาความปลอดภัยของกลุ่มทำให้โนอาและวารีที่แอบฟังอยู่นาน ก็ตัดสินใจว่าจะแอบเข้าไปช่วยแม่เพียงลำพัง ในขณะเดียวกันไซรัสก็แจ้งข่าวดีกับลูกชายเกี่ยวกับการเลื่อนขั้น รูเบนที่ได้ฟังจึงรีบมุ่งหน้าไปยังอควาวิลด้วยความตื่นเต้น แต่ทันทีที่ไปถึง เขาก็บังเอิญเจอกับชิปข้อมูลที่อีเซียเคยทำตกเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ความจริงว่าอควาวิลแห่งนี้วางยาในน้ำที่ปล่อยให้ชาวโซน โดยมีรัฐบาลนาเดียบงการอยู่เบื้องหลัง เพื่ออำนาจและผลกำไร เมื่อได้รู้ความจริงที่แสนสกปรกของรัฐบาลจอมปลอม รูเบนก็ได้ตัดสินใจเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวทันที หลังจากนั้นเขาก็รีบพาลูกสาวหนีไปยังโซน โดยใช้อุโมงค์ทางลับเมื่อความจริงที่แสนสกปรกถูกเผยแพร่ออกไป กลุ่มกบฏต่างๆก็ต่างชื่นชมยินดี เพราะแผนการของพวกเขานั้นสำเร็จแล้ว ต่อไปนี้ทุกคนจะได้รู้สักทีว่ารัฐบาลและนักธุรกิจนั้นเป็นคนร้ายในคราบคนดี เมื่อประชาชนเริ่มตื่นตระหนก นาเดียก็รีบออกมาแถลงการแก้สถานการณ์ เพื่อไม่ให้รัฐบาลของเธอดูแย่ไปมากกว่านี้ และเธอก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเข้มงวดกับเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นไม่ดีทั้งฝั่งของรูเบนและลูกสาวที่กำลังจะเข้าโซนผ่านทางลับ ก็บังเอิญเจอกับโนอาและมารีพอดี และเมื่อรูเบนรู้ว่าอีเซียถูกจับตัวไป เขาก็ได้ฝากลูกสาวให้กับโนอาดูแล ส่วนตัวเขานั้นจะกลับไปช่วยอีเซีย หลังจากการเมืองเริ่มสั่นคลอน พวกกบฏฝั่งโซนก็ใช้โอกาสนี้ทำลายกำแพง เพื่อทวงสิทธิเสรีภาพของสังคมพวกเขาที่ถูกเอาเปรียบมาตลอด 30 ปี ตัดภาพไปที่รูเบน ซึ่งเขาก็ได้กลับมาช่วยอีเซีย และเขาก็บังเอิญเจอกับพ่อที่ตอนนี้รู้แล้วว่าเขาเป็นคนปล่อยข่าว รูเบนจึงไม่รอช้ารีบจับพ่อตัวเองเป็นตัวประกัน แต่ก็โชคดีไม่มากนัก ที่รูเบนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกบฏอีกคน เขาก็เลยถูกจับขังไว้ในที่เดียวกับอีเซีย ในขณะเดียวกัน สงครามระหว่างคนจนกับคนรวยก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นจนกำแพงที่เป็นเส้นกั้นก็ถูกพังทลายนั่นก็เลยทำให้นาเดียเริ่มได้กลิ่นความพ่ายแพ้ตัดภาพไปที่เรือนจำผู้คุมก็ได้รับสั่งให้ยิงนักโทษทุกคนในขณะที่รูเบนกำลังจะถูกยิงอีธานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ให้คนพาอีเซียกับรูเบนไปที่ปลอดภัยส่วนอีธานก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของนายกซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะไปกำจัดเธอแต่ในทันใดนั่นเองโซอีก็เข้ามาเสนอตัวเพื่อช่วยอีธานบริหารประเทศต่อจากแม่ของเธอ3 วันผ่านไปหลังจากความวุ่นวายจบลงรูเบนก็ได้สติขึ้นมาที่โรงพยาบาลส่วนโนอาก็ได้พบกับพ่อที่แท้จริงของเขาอีกครั้งซึ่งนั่นก็ทำให้โนอารู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อไม่เคยคิดจะติดต่อหรือส่งข่าวคราวอะไรมาเลยและนั่นจึงกลายเป็นความเหินห่างที่ไม่สามารถสานสัมพันธ์อะไรได้เลยนั่นก็เลยทำให้สองพ่อลูกกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันเท่านั้นหลังจากเคลียร์ปัญหากับอีธานอีเซียก็ตัดสินใจว่าจะขอเป็นภรรยาตัวจริงของรูเบนซึ่งมันก็ทำให้รูเบนดีใจเป็นอย่างมากเพราะอีเซียนั้นมีความเป็นภรรยาและแม่ที่ดีมากกว่าทาอิสเมื่อเรื่องราวทั้งหมดจบลงโรบินสันหรือชื่อจริงๆของโซก็ได้ประกาศถึงจุดสิ้นสุดของรัฐบาลแบบเดิมที่เลิกปฏิบัติและเริ่มต้นรัฐบาลแบบใหม่ที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันหลังจากนั้นโซก็เข้ามาหาอดีตนายกซึ่งเป็นพ่อของนาเดียและเป็นผู้เริ่มเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั้นความจริงอันน่าตกใจก็ได้เปิดเผยว่าในความเป็นจริงแล้วโซก็คือน้องชายแท้ๆของนาเดียแต่ผู้เป็นพ่อนั้นไล่โซออกจากเมืองเพราะโซไม่สนใจเรื่องการเมืองและการบริหารประเทศนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อผู้ยิ่งใหญ่คนนี้สร้างกำแพงขึ้นมาแบ่งแยกผู้คนและเรื่องราวก็ได้จบลงเมื่ออดีตนายกกำลังด่าทอลูกชายที่ทำลายสิ่งที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นซึ่งในทันใดนั่นเองนาเดียก็ได้ปรากฏตัวแล้วสารภาพกับผู้เป็นพ่อว่าเธอเองก็แอบร่วมมือกับน้องชายเพื่อทำลายรัฐบาลที่เลือกปฏิบัติของพ่อและหนังก็ได้ตัดจบลงถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftheater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ